แต่ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะเห็น เป็นตัวเดียวนะที่คนวาดแม่งปวดหัว
อะไรวะ
ทำไมวะ
มึงคุยอะไรกัน
ไอ้ตัวตุ่นสามตัวที่มันอยู่ใต้ดิน
digda
ดิกดาดิกดิดอะเออ
เออ ไอ้ตัวนั้นน่ะเขาบอกว่า <laughs> เป็นตัวเดียวเลยมั้งที่ สายพลังจิตไม่สามารถยกขึ้นมาได้
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่แบบมุกนะอันนี้คือจริงๆอ่ะแบบว่า
ยกขึ้น
official เลยอะแบบตัวเกมจริงๆเลยอะ
ใช่
ทำไมถึงยกมาไม่ได้วะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมยกไม่ได้วะ
คือสายพลังจิตมันสามารถยกได้ทุกตัวไงในเกมอ่ะ
อ่า
อืมอืม
แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวที่ไม่สามารถยกได้
เพราะ
แล้วมันจะมีท่าบางท่าที่มันเป็นท่าแบบ ไอ้พุ่งลงมาจากฟ้า
อ่า
เออ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่งไปทั้งดินเลย
เดี๋ยวนะกูอยากรู้ว่ายกขึ้นมาตัวมันจะเป็นยังไงวะ
ไม่มีไม่มีเคยไม่เคยมีระบุไว้ครับ
ไม่เคยมีระบุ Official ไม่สามารถนี้ได้ขนาดไอ้ท่าที่พุ่งลงมาจากฟ้าแม่งยังเป็นดินอ่ะปิดข้างล่างอ่ะแล้วแม่งก็ขึ้นไปทั้งแท่นอ่ะเหมือนไอ้พวกหนังที่เวลาแบบโดนยกเกาะให้ลอยอ่ะ
อ่านึกออกนึกออกนึกออก
แล้วมันจะเป็นแบบทิ่มๆๆๆอ่ะ แหลมๆข้างล่างอ่ะ นั่นอ่ะทั้งก้อนอ่ะ
เอ อ เพื่อนครับ มีหลายทฤษฎีนะครับว่าที่จริงเนี่ย digda ดิกเลตเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวกูหารูปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามึงพูดถึง
ไม่อาหามสี่ไม่อาหามสี่ไม่ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
ไม่สามสี่นะ
ก็รู้ว่าปลอดภัยแต่ว่าที่ภาพที่เห็นนะก็คือไอ้ที่เป็นกำกามอ่ะ <laughs> กอดกันอยู่สามตัว
โคตรน่ากลัว
ไม่ไม่เออไอตัวล่างเดี่ยวอะไม่เท่าไหร่เว้ย ไอตัวล่างเดี่ยวไม่เท่าไหร่ไอสัตว์
แต่ร่างเดี๋ยวปกติไม่มีอะไรอันเนี้ยปกติแต่ถ้ามึงเอาสามตัวมาผิดปกติ
เพื่อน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 บายเพื่อนบายไหนครับ
ฮะ มึงบายมึงเลือกมึงให้กูเลือกอะไร
เพื่อนเพื่อนเอาขวาซ้ายหรือขวาครับ
ผิดปกติ กูเปิดยังไงคนเปิดในเบราว์เซอร์ได้อยู่ในนี้ ผิดปกติมากๆอ่ะกูขอเลือกซ้ายแล้วกันยังโอเคหน่อย หรือมันเป็น
เอ้ยอันนี้เข้าท่าไหนนี่ ท่าไหนนี่
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ไอเดียนี้เข้าท่าหน่อย
ผมผิดหวังในตัวพี่ว่ะ
เหี้ยกว่าเดิมอีก เหี้ยกว่าเดิมจริงๆ
เอ้ย
หรือจริงๆ digda มันเป็นแบบหนอน
เป็นตัวตุ่นแล้วเหรอนี่ไงเนี่ย นี่ไง ไอเดียนี่ไง
ไหนวะ
เนี่ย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 
มีไหนไหม
เนี่ย
ไม่ดิกูว่าเป็นหนอนเป็นไส้เดือนอ่ะ เหมือนดึงเหมือนเล่นมายากลอ่ะแต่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